สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ที่ 4 นะครับผมของการแนะนำการใช้งานตู้ปุ่มหน้าตู้นะครับ TIG Rilon ยี่ห้อ Rilon นะครับ TIG 250P ac/dc 250 คือกระแสไฟสูงสุด P คือมีระบบ Pulse AC/DC คือเชื่อมได้ทั้ง การเชื่อมแบบ AC แล้วก็ DC นะครับผม part แรกเราพูดถึงการเชื่อม DC ที่ไม่มี Pulse หรือเป็นลักษณะ AC Linear นะครับผม part ที่ 2 เราพูดกันถึง DC แล้วก็ใส่ระบบ Pulse เข้าไปด้วยนะครับผม part ที่ 3 เราพูดกันถึงการเชื่อมแบบ AC Linear นะครับผมก็คือไม่มีการใส่ Pulse part ที่ 4 เราจะมาพูดกันถึงถ้าเกิดเรา ปรับการเชื่อมเป็นโหมด AC แล้วก็ใส่ Pulse เข้าไปด้วยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โหมดที่ 4 นี้เป็นโหมดที่เราสามารถใช้ปุ่มทุกปุ่มของ หน้าจอได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับผม Start A นะครับผมหรือ Up Slope ขึ้นไปเพื่อให้กระแสค่อยๆขึ้นก่อนที่จะเป็น welding A welding A คือกระแสเชื่อมจริงที่เราปรับตามขนาดความหนาของชิ้นงานนะครับผมเป็นกระแสเชื่อมจริง แต่ว่าถ้ามีเราปรับ Start A มันจะค่อยๆร้อนขึ้นไปจนถึง welding A จะใช้เวลาเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าเรา ปรับได้หรือไม่แล้วก็โรงงานเขาปรับมาเท่าไหร่นะครับผม Background A เราต้องมีกรณีเราใส่เพาเข้าไปด้วยนะครับผมเพาเรามันจะมี 2 กระแสก็คือกระแสบนกับกระแสล่าง ก็คือกระแสเชื่อมจริงกับกระแส background ที่มัน drop ไฟลงมานะครับผม down slope นะครับผม down slope ก็คือเวลาเราหยุดการเชื่อมปุ๊บก็ให้ความร้อนมันค่อยๆ ลดลง โดยที่ไม่เป็นตัดเป็นศูนย์เลยนะครับผมเพราะจะมีปัญหากับการจบชิ้นงานที่เป็นตามดหรือเป็นหลุมนะครับผม Pulse frequency ก็คือการปรับลูกเพานะครับเหมือนการปรับเพาใน DC Pulse นั่นเองไม่ได้มีอะไรนะครับผม Pulse width ก็คือเป็นการเลือกความสัมพันธ์ระหว่าง welding A กับ background A นะครับผมว่าเราจะให้ความสัมพันธ์กับ กระแสเชื่อมจริง หรือกระแสเชื่อม backup มากกว่ากันนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม Post flow ก็คือปล่อย แก๊สไปคุมแนวเชื่อมอีกกี่วินาที ก่อนหลังจากที่เราปล่อยสวิตช์ torch นะครับผม และ AC balance นะครับผมก็คือการเลือกความสำคัญระหว่างเราจะเปิดผิวกับการซึมลึก เราจะเลือกความ ให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันนะครับ ระหว่างเปิดผิวเยอะได้การซึมลึกน้อยกับเปิดผิวน้อย แต่จะได้การซึมลึกที่มากขึ้นนะครับผม อันนี้คือเราสามารถใช้ได้ทุกปุ่มเลยทั้ง 8 ปุ่มนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องระวังนะครับผมใน part ที่ 4 นี้สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ 1.
การเชื่อมแบบ AC เนี่ยมันด้วย type ของมันอยู่แล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการเชื่อมแบบ Pulse อยู่แล้วแต่เป็น Pulse ที่เป็น Pulse ของเฮิร์ตของ AC เองก็คือ 50 เฮิร์ตต่อวินาทีที่กระแสไฟบ้านเราที่ใช้ 220 โวลต์ 50 เฮิร์ตนะครับผมก็คือมันจะต้องยิงเป็นรูปไซน์แบบนี้อยู่แล้วนะครับผม 50 เฮิร์ตต่อวินาทีนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดเรา ไปตั้ง Pulse เข้าไปอีกนะครับผม Pulse เข้าไปอีก Pulse ของเครื่องนะครับผมจะยิงเป็น Pulse เป็นปึ๊บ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 แบบเนี้ยยิงเป็น Pulse เงี้ย น้อยสุดคือ 0.5 นะครับตรงตามปุ่มนะครับมากสุดคือ 5 ลูกต่อวินาทีสังเกตว่ามันจะมีการขัดกันอยู่นะครับผมระหว่างการขึ้นทรายของ Pulse Hertz ของ AC กับ Pulse ที่ยิงเป็นลูกของการปรับ Pulse นะครับผมดังนั้นการปรับ Pulse ตรงนี้คือต้องระวังนะครับผมต้องระวัง อย่างมากเพราะ1สมมติว่าไอ้ตัวนี้ถี่ไอ้ตัวนี้ห่างนะครับผมเวลาเรามาซ้อนกันอย่างนี้นะครับดังนั้นมันอาจจะมีบางลูกที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นการ แทรกสอดนะครับผมบางลูกที่คลื่นมันตรงกัน มันก็จะเป็นการเสริมแรงทำให้ไฟวืบขึ้นไปสูงกว่าปกติ และมีบางลูกที่มันอาจจะเกิดการหักล้างกันและทำให้ไฟได้น้อยกว่าปกติเพราะว่ากระแสไอ้ฝั่ง AC มัน 50 เฮิร์ตซ์กระแสเนี่ยส่วนเราปรับที่ 5 เฮิร์ตซ์ดังนั้นมันจะอาจจะมีลูกที่ตรงกันบวกเพิ่มเสริมแรงกันหรืออาจจะมีบางลูกที่มันเป็นคนละขั้วแล้วก็ไปหักล้างกันเองทำให้กระแสมัน drop ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับผมระวังในงานที่ไม่ได้ซีเรียสมากมายอะไรก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมในการที่ไฟมันจะวูบวาบวูบวาบนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับแต่กรณีของงานที่ มีงานที่ต้องซีเรียสนะครับผมที่จะต้องซีเรียสเรื่องกระแสไฟซีเรียสเรื่องท่าทางจะต้องไป เอ็กซเรย์หรือจะต้องไปตรวจสอบโดย inspector อะไรต่างๆจะต้องเข้ามาตรวจสอบนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับผม ก็คือ อันนี้ก็ต้องไปลองปรับดูว่าเวลาปรับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมและก็ตรงส่วนของ Pulse เองก็เหมือนกันตรงกระแส welding A กับ background นะครับผม background A เนี่ยถ้าเกิดเราปรับห่างกันมากนะครับผมห่างกันมากมันจะส่งเสริมทำให้เวลามันหักล้างกันไฟมันก็จะ drop ลงค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นตรงส่วนของถ้าเกิดเราจะปรับ Pulse ในของ AC แล้วก็ปรับโหมด Pulse เนี่ย background A กับ welding A เนี่ยเราไม่ควรที่จะปรับห่างกันมากเกินไปอาจจะปรับ welding A กับ background A อยู่ที่ประมาณสัก 10% หรือไม่เกิน 20% ก็พอเพราะจริงๆแล้วนะครับผมจริงๆแล้ว ชิ้นงานของเรามันเป็นอลูมิเนียม มันมีการกระจายแผ่ความร้อนได้ดีมากๆนะครับผมดังนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปพักตรงส่วนของ background กระแสนะครับผมว่าไม่ให้มันอมความร้อนเพราะมันกระจายได้ดีอยู่แล้วนะครับผมการเราปรับให้มันห่างมากๆมันอาจจะเป็นผลเสียสำหรับ การเชื่อมอลูมิเนียมมากกว่านะครับผมมันจะเป็นเม็ด bead ที่ไม่เสมอนะครับผมจริงๆเพาเนี่ย ช่างของเราเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นการสร้างเกจอัตโนมัตินะครับผมแต่ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายิง AC แล้วก็ไปใส่เพาอีกนะดังนั้นมันจะมีบางเม็ดที่ไฟแรงจัง บางเม็ดที่ไฟ drop เหมือนจะไม่ละลายไฟแรงไฟ drop ไฟแรงไฟ drop อะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเจอกันได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับผม ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในงานเชื่อมนะครับก็ครบถ้วนแล้วทั้ง4 part part แรกเชื่อม DC part ที่ 2 DC ใส่ Pulse part ที่ 3 การเชื่อม AC ธรรมดาและ part ที่ 4 คือข้อระวังในการเชื่อม AC และใส่เพาด้วยนะครับผม มีคำถามอะไรใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมถ้าเป็นประโยชน์ครูโจจะมาตอบและสำหรับใครที่สนใจเครื่องในราคาย่อมเยานะครับก็แบรนด์ Rilon เองกับยูมินิเองนะครับผมก็เป็นสปอนเซอร์ให้นิดหน่อยนะครับเป็นผู้สนับสนุนในการ ให้เครื่อง ได้มาการเรียนการสอนของครูโจนะครับผมก็มีราคาพิเศษเล็กน้อยให้นะครับผมก็โทรมาตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ